อยู่ในสวนครูบอยครับ สายโท13 เหนือนะครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โคกหนองนาที่ทยอยสร้างมาแต่ละปีแต่ละปีต่อเนื่องกันมาครับ หลายปีก่อนนั้นมี คันนาใหญ่คันนาทองคำนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็ มีไม้ยืนต้นแล้วครับ ข้างๆนู้นมีไม้ ที่กินได้นะครับ ไม้ ประเภทผัก นะครับชะอมบ้างขี้เหล็กบ้างนะครับ และก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็น แหล่งน้ำนะครับ เป็นบริเวณที่สร้างความอุดมสมบูรณ์มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาหอย ปีแรกนะครับ ผลงานออกมาแล้วครับ เชิงประจักษ์ ไม่ต้องคุยไม่ต้องถามมากครับ ลงมือทำคือคำตอบครับทุกท่าน ดูครับอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวจะพาไปดูเขา ดักคายเอาปลามากินนะครับ ไปกันครับ มาดูปลา ในสวนครูบอยครับ ดูครับ มาแล้วครับ ตัวแรก โอ้โหตัวใหญ่มากครับ
ได้หลายตัว
นี่น่าจะเกือบฝ่ามือเลยครับนี่ ปลาหมอครับ
สวย
ปลาหมอเทศครับ ที่ บอยเขาเลี้ยงไว้นะครับ ดู
นี่ปลาอะไรคะ
ปลาหมอเทศครับ ดูครับ
อุ้ยตัวใหญ่มากนึกว่าปลานิล
ดูครับ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าระแตลครับ จากไหมครับ
ตัวใหญ่มาก
ระตบระแตล
ทั้งปลานิลและปลา หมอ
ครับดูครับนี่
แต่ปลานิลยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ
ก็ อุดมสมบูรณ์ครับ
ทั้งปลานิลและปลาหมอนะคะ
เป็นปีแรกครับที่ปล่อยปลาแล้วก็ได้ผลดีมากครับ
แต่ว่าปลานิลยังไม่โต เรียกปลาหมออะไรนะคะ
ปลาหมอเทศครับ
ปลาหมอเทศปลาหมอเทศมันเร็วเนาะ
เราเคยได้ยินแต่พระเทศครับนี่ปลาหมอเทศ
กินไม่ได้นะห้ามโดน
โอ้ยครับ ยาวเหยียดไปเลย เดี๋ยวพอเขาเก็บมาแล้วมาดูใกล้ๆอีกทีครับ น่าจะปลดยากลำบากเหมือนกันนะครับปลาหมอนี่ เอาเรื่องอยู่ ที่
วันนี้พี่น้องเรามา
ดูครับ
มาย่างปลาหมอกินกัน นะฮะ
เนี่ยครับ ของขวัญ
นี่ได้หลายตัวอยู่นะแต่ผอมนิดนึง
จากธรรมชาติแม้เราจะเลี้ยงก็จริงครับ แต่ธรรมชาติก็ช่วยเราเลี้ยงกัน
ก็ได้ให้อาหารผอมป้า
นี่ครับได้อาหารมื้อหนึ่งนะครับเนี่ย
เช้า
โอเคครับ
สดๆเลย
ไปแล้วครับ
นี่พี่น้องมาก็ได้ปลากิน ทิ้งไว้
ผ่านไปครับ มาดูตะข่ายหัวที่สองครับ เนี่ยครับกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก นั่นนะครับแวบๆออกมาแล้ว ปลานิลก็มีนะครับ ปลานิลปลาหมอเทศ พวกเราอาจจะได้ ปลาดุกด้วยนะครับ รอดูมาแล้วครับ โอ้ผมว่าตะข่ายพังหมดแน่นอนครับเนี่ย ดูจาก ลักษณะของการติด
เอาไส้ไก่ที่เราขุดใช่ไหมลึกนะเนี่ย
เนี่ยครับของไส้ไก่ครับตอนนี้น้ำ ท่วมเป็นแปลงใหญ่แล้วครับ แต่ปลาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่ในนี้แหละ เนี่ยครับ เมื่อเราสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อกับ การ มีอาหารอยู่เป็นแหล่งอาหารนี่นะครับ ของขวัญจากแผ่นดินก็มอบให้เรา ดูครับ
วันนี้ ทันไปหมดแล้ว
ปล่อยปลาลงไปไม่กี่เดือนเท่านี้ครับ
ปล่อยตอนพฤษภาวันที่1
นี่แหละครับหาอยู่หากินกัน
นี่เห็นไหมนี่
ง่ายๆเลยครับ
ยากแน่นอน
ตัวต้องฝ่ามือเลยครับ
กลางเลย
ปล่อยกี่ตัวนะลุงบอย
หมดจำนวนเงินประมาณสัก10,000 บาท
โอ้ครับ น่าจะ มีลูกมีหลานอยู่ในนี้นะครับกินกันชั่วนาตาปีอยู่ในนี้แหละ
ทับทิม กินไปไหนหมดเหลือไม่กี่ตัว สวยงาม
ปลานิลถ้ามันโตไม่ได้ขนาดก็ปล่อยลงคืนนะครับ
ทำแล้ว จะรับเก็บ เดี๋ยวอันนี้เป็นการเทสระบบปีนี้ปีหน้าว่ากันใหม่
เนี่ยครับดูนะครับเนี่ยมันเป็นคลองไส้ไก่อยู่สองเส้นนะครับ แต่ว่าพอน้ำมามันก็ไปทั้งหมดแต่มันก็ยังอยู่ในบริเวณของการควบคุมอยู่นะครับมีคันนาแปลงใหญ่ ซึ่งข้างบนเนี่ยเขาก็ปลูก ไม้ยืนต้นนะครับดู งามมากครับ 5-6 ปีผ่านไป เนี่ยครับ สิ่งที่สร้างมาด้วยมือ สภาพแวดล้อมที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง ไม่จำเป็นต้องรอนะครับ ป่าที่เราปลูกได้ น้ำที่เราสร้างขึ้นมา ขุดคลองนะครับ
เต็มเลย
นั้นใครจะมาบอกว่า
นี่
หาอยู่หากินไม่ได้เนี่ยดูนี่ครับนี่ โอ้โห ดูครับ
กินวันนี้กินทั้งวันอ่ะ
ผมว่า ไม่ใช่จะต้องสละตะข่ายผืนนี้ออกว่า ดูครับ
สละได้
จะปลดยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
กดไฟย่างไปไปก่อไฟให้ช่วยกันนะนี่ที่มีใครอยู่
โอเค มาแล้วครับ
พริกเดี๋ยวเก็บพริกเรามี
นี่แหละครับ ของขวัญจาก
แล้วเดินเก็บเลย
แผ่นดินจริงๆเลยครับ เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่อยากทำโคกหนองนาครับ มีปลา มี ดูครับนี่ เดี๋ยวผมจะเทียบฝ่ามือนะครับ ดูครับนี่เกือบเท่าฝ่ามือนะครับ
ปลาหมอ
หมอเทศนะครับดู โอ้ ยอดครับ เดี๋ยวพอไปปลดแล้วก็เอาไปย่างต่อครับ
เดี๋ยวน้องเติมลูก ระวังนะ โอ้ย ไม่ต้องไกลหรอกลูก
ผลิตภัณฑ์จากสวนครับ
ของเราเองทั้งหมด มะกรูด
สดสดร้อน
มีทุกอย่างครับแต่ต้องเดินหานิดนึง
น้ำพริก อันนี้ต้องต้มปลา เสน่ห์ในการทำอาหารเองก็คือการไปหาวัตถุดิบนี่นะครับ ไปเที่ยวค้นหาในสวน สมัยเป็นเด็กๆเนี่ยเขาให้ไปหากะเพราเราก็ไปเก็บโหระพามานะครับ ก็เป็นการที่พ่อแม่เนี่ยสอนให้เรารู้จัก ผักชนิดต่างๆ ให้ไปเก็บใบมะกรูดแล้วก็ไปเก็บใบมะนาวมานะครับ
ไปที่ไหนลูก
นี่ครับนี่
หนูเห็นมันอีกไหม
สอนกันโดยทางอ้อมนะครับ สอนแบบไม่ให้รู้ตัว
ใส่ปลากินเลยดิ เยอะมากเยอะนะ
น้ำมันจะเน่าไหม
เป็นปลากินพืช
มันกินหญ้า
กินยากกินผัก เนี่ยเขาให้ มันไปบัตรนี้
ใจสวัสดีพี่แบมหรือยัง สวัสดีค่ะ ไปบอกแล้วว่ามันเป็นบ้าน แต่หนูบอกแล้วว่ามันเป็นเปล เพราะพี่สปายพูดผิด
คือหันอ่ะ ใจรถตามคือตัวคือโบเจอนะ งัดเบอร์ โอเคก็ยังบ้านที่รถตาม ห้องน้ำ คือมาใส่นี่ น้ำหยด ตามแผนใหม่ต้องเพิ่มที่ตัวใหญ่หน่อยสัก6 ถึง 8 แผงอ่ะ
อันนี้ตัวเดิมใช้ได้อยู่ไหม
นี่
มีตัวเดิมไหม หรือว่ายังไม่มี
ตัวเดิมโซลาร์เซลล์นะ
เออ
มีแล้วอันนั้นเป็นไดโว
อ๋อ
ในหนังยั่วแบบสูบตั้งบนพื้นอ่ะ
อืม
แล้วก็ใส่แผงทาวรอังคอยกีฬาคอนคินเสานี่ ทำแผงทาวรนี่ไว้กับไฟช่วยเรือตู้แต่ คุยเดินท่อตรงนี้ปกติ
อืม
ท่อผ้าใบ หนึ่งเรือตู้หน่อย คือแบบคมยูดเลยใส่นี้กัดนี่ เป็นเกียร์กัดไม่กัดเมา เป็นโคแบบเล็กคือ เอากระท่อมพังหรือเปล่าวะ ไอ้จะไม่เดินทางนะตอนที่โง่ แต่สักยอมไม่ค่ะ
เดี๋ยวครับ
ที่ใจอย่างผู้คนก็เลยที่ดูอยู่ครับเพื่อน คือว่าทุกนี่แท้ ตัดต่อใหม่ นี่ก็จะฟังหมดเลยมันพื้นที่ใหญ่อะ เอาดินมาเทปรับใหม่ เอาตัวนี่ในบอลคุยเจริญ นี่มันจะเกิดจะเป็นด้วยยังไง ที่ตอบอยู่ เสมอมาได้ตอบ
อันนี้น้ำลดละเต็มฝั่ง
เองเราไม่ตั้งอยู่เตร
อืม
นี่พอดึงไปเลยที่ดึงไปเติม แต่โยผ้าใบอันนี้บานทอนี่เขา ก็ตัดต่อมาฝังเลย จุดจะทำให้แทงน้ำแล้วก็ต่อน้ำหยด ทำให้แทงส้วมอ่ะ
อืม
พอตรงนี้อ้อมเลนครั้งนี้ ไม่ที่บานใจกลบ ไม่ได้พมเลยนะ
สวนป่าครูบอยอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวครับไปดูข้างในครับ อากาศ นะครับข้างนอกเดี๋ยวเราเหงื่อเลยครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ เย็นลงทันทีเลยนะครับครับ จากพื้นที่แห้งแล้งนะครับ ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย ก็แรกเริ่มเดิมทีก็ปลูกไผ่แซมด้วยต้นไม้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้นไม้กลายเป็นพืชหลักไปแล้ว อันนี้อายุประมาณ10 กว่าปีแล้วมั้งแปลงนี้
ต้นใหญ่เนี่ยประมาณ17 ปีแล้วแต่ตัวเนี้ย60 ปี
เนี่ยครับก็จะมีหลายรุ่น
เนี่ยตั้งแต่ปี51ใหญ่แล้ว โตแล้ว
เป็นแปลง สวนป่าปลูกเองแล้วก็ เพิ่มมูลค่าไปด้วยเห็ดด้วย ปุ๋ยหมักเองบ้างธรรมชาติหมักให้บ้างนะครับแล้วก็เนี่ยครับ เพิ่มมูลค่าอีกแบบหนึ่งก็คือการปลูกผักหวานป่า ในนี้คือผักหวานป่านะครับ
นี่ต้นเนี่ย
นี่เป็นนวัตกรรมที่เขา ต้องการให้ผักหวานป่ามันรอด เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ
แล้วเข้าไป
เนี่ยครับ
ไม่มีแมงมากินเลย
นี่สวยงามเลยครับป้องกันแมลง
หยอดเมล็ดนะครับนี่ครับนี่ป้องกันแมลง
แมงยีนูนแมงอะไรมันจะกินความผมไม่แน่ใจแต่เนี่ยครับนวัตกรรมง่ายๆครับ
ลองดูได้ผล ผักหวานป่า
เนี่ยครับปลูกไปทั่วเลยทั่วทั้งบริเวณนี้เลย
แล้วมีเห็ด
ปลูกสวนป่านะครับต้องขยันหานวัตกรรม เพื่อที่จะ สร้างรายได้นะครับรายได้ประจำวันรายได้ประจำเดือนรายได้ระหว่างปีนะครับ มีหมดครับ ดูครับ ท่านลองนึกภาพว่า ถ้าใบไม้นี่เป็นธนบัตรนะครับ มันก็มหาศาลนะครับ เพียงแต่เราจะแปลงมันไปเป็นธนบัตรได้มากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วก็แค่ออกซิเจนก็คุ้มแล้วนะครับ ดูครับ ชีวิตที่ หลายคนปรารถนาอยากทำอยากมี ต้องสร้างเอานะครับ สวนป่าธรรมชาตินี่มีน้อยลงแล้ว เราต้องสร้างเอาเองนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของสวนเขาเล่าให้ฟังครับว่าสวนนี้อะไรยังไง
นะครับเป็นดินที่แดงทรายแดงนะครับเนี่ยเป็น มันกึ่งกึ่งสวนกึ่งกึ่งนานะครับมันเป็น จะโคกก็ไม่ใช่จะนาก็ไม่เชิงนะครับ ผมเลยมาไถปลูก ลงยางนาลงตะเคียนก่อนนะครับเมื่อปี51นะครับผมก็ลงพากันลง นะครับเห็นไหมครับข้างๆมันจะปลูกยางพาราตรงนู้นส่วนโซนนู้นจะเป็นอ้อยมันจะมีตรงนี้ประมาณ4 ไร่เศษๆนะฮะ ผมลงไม้ป่าทั้งหมดนะครับ อันนี้รุ่นหลังครับนี่รุ่นหลัง ประมาณน่าจะ6-7 ปีนี้ไม้แดงตอนที่ผมอยากปลูกไม้แดงแต่ถี่หน่อยนะครับ ตั้งใจลงให้ถี่ผมว่าจะลงผักหวานป่าลงเห็ดนะครับ ตรงโคนต้นเนี่ยต้นเนี้ยต้นแดงนะครับเห็นไหม แดงเยอะมากเลยพยุงมีเป็นร้อยต้นต้นแดงมีเป็นร้อยฝั่งนู้นด้วยครับ ฝั่งนี้ต้นแดงมะฮอกยางนาตะเคียน ชอบยางนาใบมันเยอะดีครับนี่ร่มแค่มายืนก็สดชื่นนะครับเนี่ยมันเย็นอากาศเย็นมากตรงนี้ ยิ่งหน้าแล้งเนี่ยช่วงเมษากุมภาเมษาจะเย็นมากนะครับ อันนี้ไม่กี่ปีเองครับแป๊บเดียวนะครับเห็นไหมฮะต้นแดงเราเนี่ย นี่ โตเร็วนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น จะมีพวกผักหวานป่า จะเอาเชื้อเห็ดมาลงเห็ดธรรมชาติขึ้นแล้วนะครับ เห็ดปลวกมีขึ้นชาวบ้านมาเก็บนะครับ ตรงนี้ มีเห็ดปลวกปีนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับปีนี้อยู่โซนนู้นเยอะครับโซนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะเห็ดธรรมชาติมันมีเป็นแหล่งเห็ดปลวกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ มีต้นแดงทีหน่อยไม่เป็นไรให้มันยืดตรงก่อนค่อยสางออกนะครับ จากลงเห็ดนะครับเดี๋ยวจะวางระบบน้ำให้ดีหน่อยพยายามคิดอยู่ ป่าต้องสร้างนานนะใช้เวลาอดทนนิดนึง ต้องสร้างทั้งชีวิตนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ใจร้อนไม่ได้มันจะสร้างปุ๊บปั๊บแบบ AI สร้างไม่ได้นะครับป่า เป็นเพราะป่าที่เราต้องสร้างเองเพราะแต่ก่อนตรงนี้ไม่เข้ามาไม่มีร่มที่จะพักนะครับนี่ แต่มาเที่ยวนี้เนี่ยร่มสบายหน้าแล้งนี่มาอยู่เลยครับปลูกเปนอนสบายเลยนะครับเนี่ยไผ่ต้นนู้นเราเริ่มสางออกแล้วครับตัดออกแล้วนะครับ เอาไปทำ กันพังที่ของไส้ไก่ที่เรา เมื่อกี้นะครับช่วยได้เยอะอยู่ น้ำดินไม่พังตามที่เราคิดจริงๆเราลงคลองก็สูงนี่ ลึกแสดงว่าดินไม่พังเพราะทางนู้นก็ดินทรายเหมือนกันมีต้นไม้มีอะไร เน้นต้นไม้ป่านะครับทางนี้เราไม่ค่อยได้ปลูกไม้อื่นๆเราเน้นไม้ป่า มันเป็นคนขี้เกียจครับเลยขี้เกียจดูแลอย่างอื่นก็ลงไม้ป่าให้มันอยู่ไปให้เทวดาช่วยเลี้ยงบ้างนะครับ ไม้พวกนี้10 กว่าปีอาจจะใช้งานได้แล้ว อีก 4-5 ปีก็โอเคครับผม
ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำที่ใช้ในสวน เนื้อที่ เป็นไร่นะครับ ความลึกก็ประมาณสัก6 เมตรนะครับเนี่ย ใช้ได้ทั้งปีเลยครับ ตลอดปี เดี๋ยวเจ้าของก็จะใส่ระบบโซลาร์เซลล์ดูดน้ำขึ้นมา เนี่ยครับ ต้นไม้มันก็โตขึ้นทุกวันนะครับ ปลูกวันนี้โตวันนี้ งดงาม กว่าเราจะรู้ตัวต้นไม้ก็ท่วมหัวเราแล้วครับ
เยอะแยะ มุมนี้ตอนเช้าสวย นี่แบบ มัน หมดเธอนี่ตะปิ๊บเลยครับ สมมติเราว่างมันเต็มไปตัวเองนะ ทำให้เสร็จ ทำปลูกผัก เป็นที่เป็นร่างมันพอได้เสร็จแต่คนเองพอ
โอ้ปลูกผักต้องมีเวลากับมันมากนะ
นั่นเพื่อกำลังทา เมื่อนี่คือเจ๊กระเพาะนี่คมเลยเลย ต้นตะเก้าหมาคม ไอ้โลเซิร์ตมือนะ หน้า8อ่ะต้นละ6,000อ่ะ4 เมตรอ่ะ
อืม
เสานะ ตกต้น10,000 กว่าบาทนั่นนี่ถ้าเอาจริงๆถ้าประมาณเนี้ยเสาหน้า6หน้า8อ่ะ ก็บูมาเอ้ยอนาคต <laughs> พระตินาเลย อันนี้ก็จะขุดทำให้ทางวางโซลาร์เซลล์แกร จะวางตรงนี้แล้วก็จะวางทำที่ทาง ทำไอ้ถังน้ำอ่ะ ทางนู้นจุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งก็ดูต่อไปจุด
อืม
ตรงนี้ก็จะขุด เปิดปิง แล้วจะปลูกกระท่อมสักสองหลัง
แยก แยกทำเป็นเฟสไป
นั่นแหละ
ปีนี้เฟสนี้
ก็บานเกินเฮ้ย ก็ นี่จะโทรติดต่อ ทำรางน้ำทำเป็นอะไรทางน้ำตกโซลาร์เซลล์ให้มันตกลงแล้วก็มันมีมันฟองไข่ไก่ เห็นแบบปูในมันไหลตรงนี้
อืม
โอ้ปลาเยอะมาก โอ้แต่ผ้าครับวันนี้ น้องเรามาครับมา นะครับ นี่นะครับ มีสวนหลังบ้านทำยังไง มาครับเนี่ย เอาไหมครับนี่ร้อนๆนะครับแกงเกลือร้อนๆนะครับ เสือ หาหน้าลาบไม่ได้ ก็ไปอาบน้ำก่อน โอ้ถ้าเข้าห้องน้ำต้องเดินไกลหน่อยเด้อ พักกันมันหนักตัวพักกับตัวเลย น้ำมันดีหน่อย เติมน้ำให้อีกก่อนนะ ก่อนเลยนะถ้าเต็มแล้วก็จะปิดตรงนั้น
ท่อไหน
ท่อหลังบ้านมันแตก
เมื่อเช้าอะเหรอที่พ่นนั่นเหรอ
เออ
ภัตตาคารบ้านทุ่งครับ คิดพิเศษครับ จานละ400 บาทครับ ถ้ามาวันนี้ ลดเหลือ399ครับ นี่เลย ภัตตาคารบ้านทุ่งครับ แซ่บๆวัตถุดิบ ใกล้ตัว นี่กำลังจะทำต้มยำครับ ยำปลานิล ตัวขนาดพอดีกินเลยนะครับ เตา ประหยัดพลังงาน
แก้วยาวเรามีบ้างไหมมีแต่แก้วสั้น
หมดแล้ว